สวัสดีครับมาพบช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาดูต้นไม้ที่บ้านนะครับซึ่งก็ได้ ยกยอดนะครับแล้วก็นำไปแช่น้ำ นะครับชำโดยการแช่น้ำทิ้งไว้ก็ ตั้งแต่ชำมาก็เป็นเวลาเดือนเศษๆแล้วนะครับ ก็อย่างเช่น เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับที่ยกยอดไป นะครับ นี่นะครับ ยกยอดไปแล้วก็จะ สังเกตได้ว่า เขาจะแตกตาใหม่เพียงแค่ตาเดียวนะครับก็คือยอด ที่โดนถัดมาจากยอดที่โดนตัดนั่นเองนะครับแล้วก็พอแตกตาใหม่ก็เป็นใบใหญ่เลย เป็นต้นที่ใหญ่ใบใหญ่เหมือนเดิมเลย นี่นะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ นี่เป็นแพนด้า แพนด้าก็ แตกมาหลายตานะครับก็จะแตกต่างกับ เงินไหลมาด่างเหลือง โดยการยกยอดนะครับก็ทำได้ หลากหลายชนิดมากนะครับ ก็ด่างสวยเดี๋ยว อันนี้ก็ รอยกยอดครับเพราะว่ามัน เกินไม้ เกินหลักแล้วนะครับก็จะยกยอด สี่ห้า ใบ ก็ด่างดีครับยอดนี้ อันนี้ก็ยกยอดมานะครับยกยอดมา อันนี้เป็นไม้ของลุงอุนะครับที่ลุงอุ ให้มานะครับแบ่งปันมา ยอดสวยๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นที่เป็นการยกยอดนะครับโดยที่ ไม่ได้หั่นชิ้นตาเลยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ด่างน้อย แต่ก็ยังด่างนะครับ แต่ต้นเขาอวบใหญ่มากนะครับ เมื่อยกยอดแล้วนะครับก็จะแตกตาออกมานะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็มีหน่อใหม่โผล่มานะครับอีกหนึ่งหน่อ ก็จะลองปล่อยไว้แบบนี้นะครับดูว่า จะออกมาสวยขนาดไหน นะครับจะออกมารูปลักษณ์ลักษณะแบบไหนนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับด่างน้อย นะครับด่างน้อยแต่ก็ด่างนะครับ ก็พอได้ชมพอได้มี ประดับบ้านนะครับสาย ต้นไม้มงคลนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ทีนี้ก็มาดูครับต้นที่ยกยอดมานะครับแล้วก็เอามาชำแช่น้ำไว้ จะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดได้ดูคลิปเก่าๆนะครับก็ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้ตัดแล้วก็ชำไว้ ดูว่า แต่ละต้นจะเป็นยังไงนะครับแต่ละยอดจะเป็นยังไง ค่อยๆรื้อก่อน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็เอาไว้ในร่มนะครับใต้สแลนฝนตกมาก็เพิ่มน้ำถ้าเกิดน้ำลดก็เติมน้ำ ประปาน้ำสายยางเรานี่แหละครับ ธรรมดานี่แหละ ครับก็จะ ไม่ค่อยสวยงามนะครับไม่ไม่ค่อยเจริญเติบโตแต่จะเน้นที่ระบบรากนะครับ ครับรากก็จะมีรากฝอยมาแล้ว ใบก็เหี่ยว ไปตามธรรมชาตินะครับแทงยอดใหม่ ออกมา อันนี้เป็น ไตคัลเลอร์ครับ อันนี้ วางข้อเลยนะครับตัดข้อ เอามาแช่น้ำไว้ นะครับไตคัลเลอร์ นี่นะครับเป็นข้อออกมา ใบเล็กๆก็สวยดีนะครับสำหรับไตคัลเลอร์ ข้อล้วนๆเลย ก็แทงใบออกมา หลังจากนี้ก็จะนำไป ชำนะครับนำไปปลูกแล้ว ครับน่าจะนานพอสมควรแล้ว แช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นช่วง จะเรียกว่าขาลงของ คนที่ปลูกต้นไม้เพื่อที่จะ ทำ เรียกว่าอะไรหารายได้เพิ่มเติมนะครับจากต้นไม้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยามากนะครับคนไหนที่ อยากปลูกนะครับอยาก มีสะสมนะครับ เอาไว้ประดับเอาไว้ แบ่งปันอย่างนี้นะครับช่วงนี้เหมาะมากๆเลยที่จะ ตามเก็บต้นไม้นะครับสะสมต้นไม้ปลูกไว้เยอะๆก็ ผ่อนคลายดีนะครับ นะครับแช่น้ำไว้แบบนี้ก็ ใบก็ไม่ ไม่เหี่ยวไม่เน่านะครับก็อยู่ได้ ดูรากนะครับ เต็มเลย ดูอีกซี่ต้นอะไรอีก โอ้ เต็มเลยนะครับ อ่ามิลคอนเฟตติ ก็มี นะครับ รากเยอะแล้ว อ่า ดูรากครับ นี่นะครับมีแบบเน่าด้วยนะครับ เสียหายไป ไม่ใช่ว่าจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีเน่าบ้าง เสียหายบ้าง อันนี้ก็คือทำแบบไม่ได้ดูแลอะไรนะครับก็ เนื่องจากว่ามีงานหลักอยู่แล้ว อันนี้เงินไหลมาด่างขาวครับ นี่ครับ ยกยอดมารากก็มาเต็มเลย พันกันไปหมดแล้ว อันนี้พาริโซครับ ดูราก โอ้โห ครับ ใบใหม่ก็กำลังจะกลางครับ นี้ ตอนตัดก็ตัดสามใบนะครับนี่ใบใหม่ละ ยอดหนึ่ง นี่ครับโอ้โห นี่ใบใหม่กลางแล้ว นะครับ ยอดใหม่ก็กำลังมา สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับตัดทิ้งไว้ อันนี้ก็เห็นครูแหวนนะครับครูแหวน เขาทำทิ้งไว้แบบนี้ก็เลย ลองเอาวิธีของเขามาลองทำดูบ้างนะครับก็ได้ผล นะครับ เหมือนกับที่ครูแหวนได้ทำไว้นะครับ นี่รากเยอะเลยเงินไหลมาด่างเหลือง ส่วนสำหรับต้นที่มีรากอากาศอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะนำมาทำแบบนี้ได้ ในหลายๆต้นนะครับ เสน่ห์จันทร์นี้ก็ทำได้นะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ มาแบบนี้เลย อันนี้ก็มานะครับ นี่ดูนะครับ ใบใหม่ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เนื่องจากว่าไม่มีสารอาหารนะครับ ก็จะไม่โตเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปปลูกกันแล้ว ครับ อ่า นี่นะครับก็คือ อ่าอัปเดตในการ ชำน้ำนะครับ อัปเดตในการชำน้ำในตระกูล ที่มีรากอากาศ นะครับแล้วก็ รากเส้นใหญ่ๆก็นำมาชำน้ำได้ ผลก็ อย่างนี้นะครับรากกระจายเลยนะครับ รากฝอย พร้อมที่จะปลูกได้แล้วนะครับวันนี้ก็จะ ทำการปลูก กลุ่มนี้ที่ชำไว้นะครับสำหรับใครที่ สนใจที่จะนำไป ทำนะครับ คนที่มีเวลาน้อยนะครับ ในช่วงนี้ก็ถ้าอยากขยายทำจำนวนก็ตัด ยกยอดมาแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้นะครับเอาไว้ในร่ม ก็จะ ไม่ต้องได้ดูแลอะไรกันเยอะนะครับ อ่าก็ได้มีจำนวนเยอะๆนะครับปลูกไว้เป็นไม้ประดับได้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ อัปเดต การชำน้ำในครั้งนี้นะครับก็รอติดตามว่าหลังจากเอาไปปลูกเสร็จแล้วนะครับกลุ่มที่ชำน้ำกลุ่มนี้นะครับปลูกแล้วจะเจริญเติบโตยังไงก็คอยติดตามกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับปลูกต้นไม้ให้มีความสุข ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ